ตามกันต่อนะครับคุณผู้ชมประเด็นที่สังคมให้ความสนใจนะครับกรณีของช่างกิจกับสาวพรเนี่ยหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเราพยายามติดตามความคืบหน้ามาตลอดนะครับข่าวใหญ่ของเราวันนี้เนี่ยเจาะลึกหลายมุมมองหลายแง่มุมนะครับกรณีทั้งเรื่องของปืนที่ช่างกิจบอกว่าใช้ฆ่าใหม่แต่ว่ายังไม่เจอโทรศัพท์มือถือของใหม่ก็ยังไม่เจอเหมือนกันแต่ทีนี้การที่เขาลงมือก่อเหตุจะมัดมือมัดเท้าของใหม่ไพล่หลังแบบนั้นเนี่ยคนเดียวทำไม่ได้
ค่ะ อืม ไม่ได้
สุดท้ายยอมเปิดปากเลยนะครับช่างกิจบอกว่ามีคนเนี่ยช่วยทำด้วยสองคนนะครับสองหนุ่มที่เขาบอกว่าทำด้วยเนี่ยก็ตอบตรงกันเหมือนกันเนี่ยฮะคุณผู้ชมครับไปดูความคืบหน้ากันหน่อยยังคงเป็นความสนใจของสังคมนะครับกรณีของนายธนาสารรั้วใหม่อายุสามสิบสามปีถูกนำศพไปทิ้งถนนเลียบมอเตอร์เวย์ที่ฉะเชิงเทราเมื่อคืนที่ผ่านมาครับได้รับการเปิดเผยจากพลตำรวจตรีนเรวิทย์สุคนทวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับตอนนี้ข้อมูลทุกอย่างมันชัดเจนขึ้นหมดแล้วได้รับความร่วมมือจากช่างกิจผู้ต้องหาในการให้ข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับคือเขาบอกแบบนี้ตอนนี้รู้แล้วครับใครเป็นคนลงมือมัดนายใหม่สำหรับพฤติกรรมเนี่ยมีการขับรถปาดหน้าแล้วก็อุ้มนายใหม่ขึ้นมาที่รถพอมาถึงหน้าบ้านพักช่างกิจลงมือมัดมือมัดเท้านายใหม่มีคนช่วยสองคนนะครับจากนั้นทั้งหมดเนี่ยแยกย้ายกันออกจากรถคันที่เกิดเหตุก็ไม่รู้ว่ายังไงต่อเนาะ
ค่ะ ค่ะ
คือตอนนี้ตำรวจแม้ว่าจะไม่ชี้ชัดนะครับว่าเป็นใครแต่จากข้อมูลดังกล่าวตอนนี้ชี้ไปถึงสองหนุ่มฮะที่อยู่บนรถคันก่อเหตุนายโอ๊ตมีหลักฐานชัดว่าเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์ของใหม่บนรถก็จะเหลือนายการกับแท็บแล้วก็ช่างกิจที่เป็นลูกเป็นผู้ชายนะฮะก็ทำให้เชื่อได้ว่าเป็นคนที่ช่วยช่างกิจมัดมือมัดเท้าใหม่นี่แหละฮะ คือตอนนี้เนี่ยทั้งแท็บแล้วก็การเนี่ยเขาบอกว่าถูกประกันตัวออกมาแท็บถูกประกันตัวออกมานะครับส่วนการวันนี้ญาติจะเข้าประกันตัวอีกครั้งหนึ่งผู้สื่อข่าวถามว่าทำไมตอนที่ตรวจ ดี เอ็น เอ เนี่ยที่เชือกเนี่ยฮะเชือกเส้นนี้ ไม่เจอ ดี เอ็น เอ ของผู้ร่วมลงมือซึ่งทางตำรวจบอกว่าอาจจะเกิดจากน้ำเหลืองของศพที่ซึมเข้าไปในเชือกทำให้การตรวจไม่แน่ชัดนะครับแต่ตอนนี้แน่ชัดแล้วเนื่องจากช่างกิจเป็นคนเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดและก็คนที่ลงมือนั้นยอมรับสารภาพแล้วเช่นเดียวกันนะครับขณะที่ปืน ที่ช่างกิจใช้ก่อเหตุช่างกิจอ้างว่าหลังจากที่ยิงใหม่ไปเอาปืนไปโยนทิ้งพร้อมกับรถของใหม่ที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิแล้วก็ปฏิเสธนะครับเนี่ยที่มีการส่งแชทกันส่งส่งต่อๆกันไม่รู้โทรศัพท์มือถือของใหม่เนี่ยใครเอาไปใช้ใครเอาไปต่อนะครับโทรศัพท์มือถือของใหม่ที่หายไปไม่รู้ว่าอยู่กับใครและใครที่เป็นคนหยิบจากใหม่ไปถือเป็นปมสำคัญมากๆนะครับ ล่าสุดครับช่วงเช้าวันนี้เพจดาวแปดแฉกโพสต์ข้อความแบบนี้ อีกไม่นานก็คงจะรู้โทรศัพท์มือถือของนายใหม่อยู่ที่ไหนอยู่กับใครและใครตอบแชทข้อความใน Facebook เครื่องสีเขียวไขคดีพิษรักแรงหึงของช่างกิจนี่แหละฮะโพสต์นี้ทนายเดชาเข้ามาคอมเมนต์นะครับบอกว่า
ค่ะ
ใหม่กับน้องพรคุยกันเรื่องอะไรน่าสนใจนะ
เออน่าสนใจจริงนะเออ
น่าสนใจเนี่ยฮะผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะคดีใกล้จะปิดแล้วอาจจะเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีก็ได้หรือไม่เป็นประโยชน์ก็ได้ต้องติดตามกันต่อนะครับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวก็คงจะต้องเป็นหน้าที่ของทางตำรวจนะคะคุณผู้ชมเรื่องของการหาอาวุธปืนและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือโทรศัพท์มือถือของใหม่นั่นเอง
ครับ อ่า ครับ
ทีนี้มันมีอีกหนึ่งปมประเด็นคุณผู้ชมตรงจุดที่ห่างจากจุดที่เจอศพของใหม่ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตร เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะเห็นบอกว่าไปพบเสื้อสีแดงปริศนา ตำรวจมีการส่งตรวจเสื้อสีแดงสองตัวกับหมวกกันน็อกอีกหนึ่งใบเนี่ยค่ะซึ่งถูกทิ้งเอาไว้อยู่ในป่าไม่ห่างจากจุดพบศพของใหม่ โดยยืนยันว่าเนี่ยคือหลักฐานชิ้นใหม่นะคะคุณผู้ชม
ครับ
เดี๋ยวตำรวจเนี่ยกำลังจะหอบหลักฐานอันเนี้ยไปเร่งพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ว่ามีความเชื่อมโยงอะไรกับคดีหรือไม่
อ่า
เสื้อสองตัวสีแดงที่ถูกส่งตรวจนี้นะคะ คือคนเก็บของเก่าไปเจอที่โพรงหญ้าข้างทางพร้อมกับหมวกกันน็อกด้วยอยู่ห่างจากจุดที่เจอศพของใหม่เนี่ยประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เมตรแต่ยังไม่ชัดเจนว่าเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่าโดยตัวแรกค่ะข้อมูลแบบบอกแบบนี้พบคราบเลือด
อ่า
แล้วก็มีลักษณะคือเลอะน้ำมันเครื่อง
ครับ
ส่วนตัวที่สองเป็นแขนยาวค่ะคล้ายๆกับเสื้อกันหนาวแขนเสื้อเนี่ยมัดแน่น และที่สำคัญตรงนี้น่าสนใจบอกว่ามีรอยทะลุคล้ายกับรอยกระสุนสองรูค่ะและพบคราบเลือดแห้ง และมีข้อมูลด้วยนะคะว่าเสื้อสีแดงตัวแรกที่พบคราบเลือดและเลอะน้ำมันช่างกิจก็มีเสื้อในลักษณะนี้เหมือนกัน ซึ่งตอนนี้ยังไม่ชัดเจนนะคะว่าจะเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่าหรือจะเป็นหลักฐานที่เชื่อมโยงว่าใครเป็นคนเผาในจุดที่พบศพของใหม่ ก่อนหน้านี้หนึ่งวันเพราะถ้าใครติดตามคดีนี้คุณผู้ชมคะจุดที่พบศพคุณใหม่เนี่ยจุดหนึ่งบนมอเตอร์เวย์ถูกไหมคะ
ครับ
ถัดออกมาไม่ไกลเจ้าหน้าที่เขาบอกว่ามันเจอลักษณะเหมือนมีรอยเผาพอหญ้ามันมีรอยไหม้
อืม
เนี่ยค่ะตรงเป็นจุดนี้ว่าจะเชื่อมโยงกันหรือเปล่าเดี๋ยวคงจะต้องรอติดตามด้วย อาจจะเชื่อมโยงว่ามีคนเห็นช่างกิจถือแกลลอนหลังจากเกิดเหตุไฟไหม้ตรงจุดที่ข้างพบศพหรือไม่อย่างไรเดี๋ยวรอตำรวจขยายผลเรื่องนี้นะคะ
ก็ตอนนี้มันเริ่มคืบเข้ามาเรื่อยๆก็ได้เห็นหลายๆอย่างที่มันคืบหน้ามากขึ้นนะครับเห็นความชัดเจนมากขึ้นทีนี้ทางญาติของโอ๊ตแล้วก็การฮะที่ตอนนี้เนี่ยถูกคุมตัวอยู่นะครับคุณผู้ชมเขาก็กังวลนะว่าสองคนนี้จะได้ประกันตัวหรือเปล่าหลังจากที่ช่างกิจเองเนี่ยให้ข้อมูลแล้วก็สอบปากคำไปนะครับมันมีผลกระทบไหมนี่แหละฮะช่วงเช้าที่ผ่านมาครับญาติของนายการกับโอ๊ตเนี่ยนะครับที่ร่วมก่อเหตุอุ้มตัวฆ่าใหม่เดินทางเขายื่นหลักทรัพย์ประกันตัวทั้งสองคนออกจากเรือนจำมาสู้คดีเช่นเดียวกันแม่ของโอ๊ตบอกแบบนี้ตอนนี้ก็กังวลใจนะฮะหลังจากทราบข่าวเกี่ยวกับคำสารภาพของช่างกิจทางผู้การฉะเชิงเทราที่เปิดเผยกับสื่อไปคือกลัว กลัวจะส่งผลครับทำให้ไม่ได้รับการประกันตัวแล้วกลัวจะถูกตั้งข้อหาเพิ่มเติมอีกตอนนี้อยู่ระหว่างรอทนายเพื่อที่จะทำเรื่องยื่นประกันตัวในช่วงเที่ยงวันนะครับบรรยากาศหน้าเรือนจำยังไม่พบว่ามีชุดสืบสวนคดีการตายของนายใหม่นะครับมาพบผู้ต้องหาเพิ่มเติมส่วนรถกระบะมีผู้บาดเจ็บเนี่ยสองรายนะครับเป็นหญิงสาวอายุสักสามสิบปีคุณผู้ชมฮะนี่ฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะดูรายละเอียดเรื่องนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าทั้งสองคนก็คือทั้งโอ๊ตแล้วก็การจะได้รับการประกันตัวหรือไม่นะครับ
ค่ะ นี่คือความคืบหน้าคดี เดี๋ยวเท่ากับว่าณขณะนี้เดี๋ยวรอตำรวจขยายผลเรื่องของการหาปืนนะคะที่ใช้ปลิดชีพใหม่
ครับ
แล้วก็เรื่องของโทรศัพท์ของใหม่ด้วยนะคะ เพราะในนั้นเนี่ย
มันน่าจะมีอะไรที่สามารถที่จะเห็นได้การแชทแล้วก็ข้อมูลสำคัญต่างๆอยู่ในนั้น
เออ ใช่ โดยเฉพาะหลังจากที่ใหม่เสียชีวิตเนี่ยมันมีข้อความปริศนาถ้าใครติดตามไทม์ไลน์เฮ้ย
ครับ
เลิกกับเราเถอะนะ ฉันไปทำผู้หญิงท้องเนี่ยใครพิมพ์
นั่น
และมูลเหตุจูงใจเรื่องของความหึงหวงอยู่แล้ว เดี๋ยวติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้กับช่องแปดด้วยนะคะ